มันเคยมีการพูดถึง เรื่องของขีปนาวุธอีกตัวหนึ่งที่ชื่อทอรัสนะทอรัสเนี่ยเป็นของเยอรมนีทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้คือทอรัสเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าน่ากลัวมากตัวหนึ่งในคลังอาวุธของชาติตะวันตกนะถึงขนาดว่าปูตินเคยออกมาพูดว่าถ้าเกิดเยอรมนีให้เนี่ยแสดงว่าเยอรมนีจะประกาศสงครามกับรัสเซียโดยตรงเพราะว่าถ้าเกิดเยอรมนีส่งให้เนี่ยการใช้เนี่ยมันต้องเอาทหารเยอรมันเนี่ยเข้าไปประจำการเพื่อที่จะช่วยในการเขาเรียกว่าปล่อยขีปนาวุธนะเพราะว่าทางยูเครนอาจจะยังไม่มีศักยภาพในการทำเช่นนั้นพี่นาเอาข่าวจาก Nexter มาให้ดูเป็นข่าวของสำนักข่าวในยุโรปตะวันออกสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์กำลังบีบเยอรมนีหนักขึ้นเรื่อยๆกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆให้ส่งตอรัสให้กับยูเครน เพื่อที่ว่าจะได้ บีบรัสเซียให้ รู้สึกจนมุมให้มากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าเป็นความเสี่ยงทางการเมืองของเฟรดริกแมสหรือเปล่านะว่าถ้าเกิดให้จริงๆเนี่ย มันจะทำให้การเมืองในเยอรมนีเนี่ยสะเทือนหรือเปล่ารัฐบาลก่อนหน้านายกรัฐมนตรี เฟรดริกแมสก็คือโอลาฟซอลเนี่ยเสียงแข็งมากว่ายังไงก็ไม่ให้ ยูเครนเนี่ยอยากได้ตัวนี้มานานแล้วไอ้ตอรัสเนี่ยขอฉันเถอะขอฉันเถอะความน่าสนใจมันอยู่ที่ตอนที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่มารับตำแหน่งแทนโอลาฟซอลเนี่ยเฟรดริกแมสเนี่ยแกพูดตั้งแต่ก่อนจะเป็นนายกด้วยซ้ำไปว่าถ้าเกิดเป็นนายกเนี่ยจะให้ตอรัสกับยูเครนพอขึ้นมาเป็นนายกปั๊บนักข่าวก็ถามว่ายังจะให้อยู่หรือเปล่า แกตอบบอกว่าให้ปรากฏว่าเสียงแตกในพรรครัฐบาลนะ CDU ของเฟรดริกแมสเนี่ย ตอนที่ตั้งรัฐบาลได้จำได้ไหมว่าโหกว่าจะรวมเสียงกันได้เพราะว่า คะแนนชนะเนี่ยมันไม่เด็ดขาดฝ่ายขวาก็คือAFD เนี่ยได้มาเสียงคะแนนเยอะมากแล้วก็ CDU เนี่ยคือแบบตั้งรัฐบาลกว่าจะตั้งได้ต้องไปรวมกับอีกหลายๆพรรค ทำให้เฟรดริกแมสเนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกฉันทามตินะแบบเด็ดขาดในสภา ปรากฏเพื่อนไม่เอาด้วยพรรครัฐบาลไม่เอาด้วยว่าส่งไปทำไมทอรัสเธอจะดึงเยอรมนีเข้าสงครามนะแกก็เลยถอยไปปรากฏเมื่อคืนนี้มันมีข่าวนี้ออกมาคือมันเหมือนยุทธวิธีของทรัมป์เนี่ยก็คือว่าพยายามจะบีบรัสเซียถ้าให้โทมาฮอคถึงแม้จะเป็นให้เชิงสัญลักษณ์50เนี่ยแต่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองไปที่รัสเซียว่าสหรัฐเอาจริงแต่ทรัมป์บอกว่าฉันจะไม่ทำคนเดียวเยอรมนีต้องช่วยด้วยเมื่อคืนมันก็เลยมีข่าวออกมาบอกว่าตอนนี้สหรัฐกำลังกดดันเยอรมนีว่าเราต้องทำแพ็คคู่ก็คือว่าถ้าฉันจะต้องให้โทมาฮอคอ่ะเธอต้องให้ตอรัสกับยูเครนด้วย